ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว <laughs>
เว้าได้ที่ไหน เว้าเป็น เว้าเป็นก็เว้าคือสลอนี่
ไม่ได้เอาปากมาลืมพกปากมาด้วย
บอกว่ามื้อนี้อั่นสิตำบักถั่วจ้า บ่เว้าได้สิเตะ
แกตำทีละเอ้ยแกบอกทีละเธอเป็นคนตำเนี่ย
คนเว้าคนตำสิเว้าน้ำลายมันก็ฟงใส่ตัว เดี๋ยวสิเตะเด้เว้าบ่รู้เรื่อง
ยานแห้ง ไหนทำหน้าผอมๆสิ ทำหน้าผอมๆผอมผอม <laughs> พาไปซื้อสากใหม่ด้วยนะ โอ้ยจะเป็น เห็ดคือค่ะ มันจะมีน้ำไม่ปาดแต่เปลือกมันอย่างนั้นอะ เร็วๆค่ะเร็วๆหิวแล้ว หิวข้าวแล้ว
เบิ่งดู
ทอดกากหมูก็ไม่นะ
โอ้ระดับอาจารย์
ดูหน้าคนทอดสิ
ฝีมือ จุ๊ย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 
อืมกรอบแห้ง
อย่าไปหยำจั่งซั้น FC สิอยากนำ
<laughs>
FC ก็ได้โอ้น้ำลายไหล มาส่องเบิ่งหม้องนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม มันสิฮ้องอิหยังจั่งซั้น บ้า
กากหมูติดกระพุ้งแก้ม
อยู่
เอาไปไหนล่ะ
อยู่หั้นล่ะ
น้ำตาลอยู่นี่
อยู่นี่ก็มีน้ำตาล
อันนั้นมดมันขึ้นแล้ว
ขึ้นก็สร้างมันตัว หมดตัวน้อย
โอ้ยใส่หน่อยๆ
ใส่นิดเดียวเองรูมันเล็ก
<laughs>
หมดขึ้นอันใดก็สิได้ไปซื้อใหม่มาใส่อันนั้นติเดี๋ยวนี้
กระเบื้องตีละมดปักหลายหนึ่ง
หมดหลายก็คือบ่ฮู้จักไปเคาะออก
แต่ยังไม่ทันได้ไปคอพอแล้ว
มันเปิ่นน่ะมันเปิ่น แซ่บๆยั่วๆ
FC ถามว่าสปคหายไปไหน
คอไปเที่ยว
คอ
เดี๋ยวก็กลับ
คอสปหายไปไหน
คอหมายถึงกางเกงใช่ไหม มานี่มานี่ข้าวกระตักกัน
กว่าจะตำได้นี่ลีลาเยอะเหลือเกิน
อะไรแซ่บๆนี่แซ่บยิ่ง นอนเงี้ยๆเงี้ยๆเลย มันต้องนอนหลายๆเนี่ยมันยังแซ่บ นี่เนาะ
อะไรนะหมักอะไรไป
เหล้าโท เอา ไปกู ติดดี ปานนั้นนอนก็หลายอยู่ขนาดติดดีไป นอนหลายๆไว้
เร็ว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 
เอา
โอ้ยมันก็แตกละอื้อหือกลิ่น
หอมฉุน
อะไรเนี่ย
ปลาแดกปลาเข็งพี่น้อง ผู้ใดมีปลาแดกแซ่บๆส่งมาซีมแหน่เด้อ
ทำไมฟองฟอดเนี่ย
ก็มันเน่ามา นี่โตแซ่บปลาอีเดือด
เขาเรียกว่าปลากระดี
ปลาอีเดือด
ภาษาไทยอะนะ
เดี๋ยวหาตอนงามๆก่อน
โอ้ยจะเป็นขวกคักขวกแน่
เอาน้ำนวลมันขึ้นมานำ นี่ตัวใหญ่ๆมาเลย
อืมถามว่าใส่ไปแล้วกินไหม
กินดิ
บ่เคยกินอ่ะ บ่เคยเห็นกินเลย ใส่ไปถิ่มซื่อๆ อย่าใส่หลายมันสิเค็ม
นี่ละแซ่บ
จะกินแต่ละทีก็ต้องมาตัก
ต้องหมักไว้อย่างนี้
พริกไว้ดีๆ โว้ย ใครทำไว้เนี่ย
เขาเนี่ยนะเป็นคนเห็น ปลาแดกก็ลักยามไส้เข้ามาเลย
โอ้ยน้ำซิดบอด น้ำอะไรอ่ะ
น้ำปลาแดก มาเข้ามา
เขาอาบน้ำเลยด้วยนี่
มาแล้วเด็ก
อย่าใส่เยอะมันจะเค็ม
มันเข้ม
พอแล้วมันไม่เค็มค่อยใส่ไหม ระวังถือค้อนนะ โอ๊ย ทำหน้าดีๆสิ อันนั้นก็ดีแล้วใช่ไหม
ยั่วๆจ้า
เดี๋ยวพ่อรอกินข้าว
เดี๋ยวแกตัวอยากคือผมมาหากิน
เอาแล้วถาตำบักทั่วลูกไส้แล้วเนาะ
กับเขาบ่เฮ็ดเลย เออ
เราอยากซิมฝีมือ
กับเขาเฮ็ดไว้เตรียมครัวอยู่บ่กินแล้วแต่ตัว นั่งอยู่หั่นแหล้ว
โอ้ยตำเบาๆเนี่ยอย่าตำแห้งไร โยกด้วย
เฮ็ดกินบ่เป็นนั่นอย่าติ
เอาทุกเทื่อกับเขาเฮ็ดเด้ล่ะ
เออเฮ็ดก็มีแต่เขาบอกนั่น
มีมือนี่ล่ะ เออมีมือนี่ล่ะอยากเฮ็ดเอง ทำส่ง
เอาซิม
ไหนเอามาซิมสิ เอาไม่เอาตอนนี้มันไม่แตก อือหือ
จาง
เค็มยายา
เทใส่เกลือ
พอแล้ว
ใส่อะไรอีก ขาดเปรี้ยวไหม
มันเค็มๆหวานๆนั่นไหม เอามะนาวใส่อีกนิดนึง
เสียบปานนี้ล่ะเราจะไปซิมไปมันที่นะ
เอาสีกเดียวพ่อ
เชื่อเขานะ
ใส่หลายมันสีส้มในบัดทีนี้
ทุกเทียเห็นแตะเบิด
มันสิบ่เหมือนเธอนี่ล่ะเพราะว่ามันบ่แซ่บ
เชื่ออาจารย์ เบิ่งน้ำมะนาวเพิ่นปานออกหลาย
เสร็จแล้ว ยายเฮียเด้อ อือหือ โอ้ยพอแล้ว ขวดค่ะขวดแน่ นี่
เมนูบ่อ้วนครับ เมนูบ่อ้วน
<laughs> เรามีผัดกะเพรากินด้วย อาจารย์มาเร็ว
คุณมีส้มปลาหนึ่งส้มปลา
ๆไหน อืม
มีส้มปลา
อันนี้ใครทำอันนี้พ่อทำ <laughs> อันนี้พ่อทำไว้
ขนม